สวัสดีเพื่อนๆวันนี้น้องเริ่มมาเล่น Pop it นะเดี๋ยวน้องก็เล่นให้ดู
<laughs> นี่น้องๆแม่เบียร์สั่ง Pop it มาให้น้องเติ้ลด้วยเขาอยากได้ Pop it เพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลยนะสดๆร้อนๆหมาดๆน้องเติ้ลมันเล่นยังไงอะแม่เบียร์ไม่รู้เลยเล่นให้เพื่อนๆดูสิลูกมันเล่นยังไง
อย่างนี้
กดปุ่มลงไปดังป๊อกป๊อกป๊อกเฮ้ยมันมีเสียงด้วย กดใหม่ดิ ได้ยินไหมน้องๆได้ยินเสียงไหม น้องเติ้ลลองกดรัวๆที่เสียงมันจะเป็นยังไง นี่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 ลองกดแบบนี้
โอเคโอเคโอเค
อย่างเงี้ย
โอเคโอเคเดี๋ยวน้องก็ทำอย่างให้ดู
นี่นี่นี่ นี่ไง
เดี๋ยวน้องก็ทำอย่างให้ดู
ไหนลองดูอีกด้านหนึ่งนี้เป็นยังไงพอเรากดด้านนี้ไปด้านนี้มันก็จะมาโผล่ตรงนี้มันก็จะมานวลตรงนี้ ไหนลองกดอีกด้านหนึ่งนี้เหมือนกันปะ กดดิกดให้เพื่อนๆดู มันเล่นอย่างนี้นี่เองแม่เบียร์ก็ไม่รู้น้องเตยอยากได้มาตั้งนาน
ใช่
แต่มันก็ฝึกสมาธิดีนะ Pop it มันชื่อ Pop it เนาะ
มันเป็น Pop it ก็ชื่อว่า Pop it
มันเป็น Pop it ก็ชื่อว่า Pop it ได้ฝึกสมาธิน้องๆด้วย
ในฝึกสมาธิกด
ฝึกสมาธิกด จะหมดแล้วจะหมดแล้ว หมดแล้วไหนดูอีกด้านหนึ่งดิอีกด้านหนึ่งมันเป็นยังไง อ๋อน้องๆอีกด้านหนึ่งมันก็จะนูนขึ้นมาไหนก็ลองกดสิ
เฮ้ย
นูนไม่หมดเหลือสีอะไรที่ยังกดไม่หมดเนี่ย สีส้ม
มันก็ กดหมดแล้วแต่ว่าสีส้มมันโผล่ขึ้นมาเอง
กลับด้านเลยกลับด้านกลับด้าน กดดิ เออด้านนี้ก็มีเสียงเหมือนกัน แต่ว่าเสียงด้านนี้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ มีเสียงสองด้านเลย ด้านนี้เสียงไม่ค่อยดังเนาะ
ใช่ น้องๆรอบนี้เสียงมันไม่ค่อยจะดัง
โหแผ่นใหญ่มาก มันเป็น Pop it รูปหัวใจ rainbow ใช่ไหมลูก
ใช่
นี่น้องเตอร์เขาแบบใช้นิ้วสไลด์ยาวๆเสียงมันได้ดังรัวๆโอ้ได้ยินเสียงไหมน้องเตอร์ลองอีกทีดิ โอ้ยเสียงดังปรึ้งเสียงเหมือนดนตรีเลย น้องเตอร์บอกเพื่อนๆด้วยว่ามันมีสีอะไรมั่ง Pop it ของเตอร์เนี่ย
โอเคเดี๋ยวก็จะนับให้ดู
น้องเตอร์นับให้ดูน้องเตอร์นับสิว่า Pop it ของเตอร์มีทั้งหมดกี่สี
โอเค
นับสิ
สีม่วง
สีม่วงละหนึ่ง
สีฟ้า
สีน้ำเงินนะไม่เป็นว่าสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินสองแล้วก็ต่อไปสีอะไร
สีเขียวสีฟ้า
สีเขียวสีฟ้าสีสีแล้วก็สีอะไร
แล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีส้ม
ทั้งหมดมีกี่สี หนึ่งสีม่วงหนึ่ง
1 2 3 4 5
สอง หก
6 7
อุ้ยทั้งหมดหกสีลูกสีม่วงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใช่ไหม
4นี่4
อุ้ยนับใหม่ดินับใหม่ดิ
ไม่เราจะเล่น
มาเตอร์จะเล่นอ่ะเตอร์เล่นอีกด้านหนึ่งดิ
แต่ว่าเสียงไม่ค่อยจะดัง
แต่ว่าเสียงด้านนี้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่
เดี๋ยวไปคอยดูเสียงด้านนู้นกันนะน้องๆ
เดี๋ ยวมาคอยดูเสียงอีกด้านหนึ่งว่าอีกด้านหนึ่งมันจะดัง ดังบรึ้งดังเหมือนเสียงดนตรีที่เตอร์เล่นเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
ดู ก็ดังนะน้องเตอร์มันก็ดังอยู่แต่ว่ามันต้องกดแรงๆแต่ข้างเมื่อกี้ดังกว่าเนาะ
ใช่ เฮ้ย
ฝึกสมาธิน้องๆด้วยนะ
ฝึกแบบกด
ฝึกแบบกด มันฝึกสมาธิเราด้วยทำให้เราอยู่นิ่งอยู่เฉยๆจดจ่ออยู่กับของที่อยู่ตรงหน้าเรา อันนี้แม่เบียร์สั่งมาจาก Lazada ขนาดใหญ่ อันนี้ราคา 200 กว่าบาท ถ้าเกิดว่าน้องๆสนใจก็ลองหาสั่งซื้อได้ใน Lazada นะคะ มันมีหลายขนาดนะ มีขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ต้องลองเข้าไปเลือกดูว่าน้องๆอยากได้ขนาดไหน อันนี้น้องเตอร์เขาอยากได้ขนาดใหญ่แม่เบียร์ก็เลยสั่งแบบใหญ่จัมโบ้มาให้ อ๋อ น้องเตอร์กดด้านนี้เสร็จแล้ว ไหนไหนไหนแม่เบียร์ขอดูหน่อย แม่เบียร์ขอดูใกล้ๆหน่อย
โอ้ย
ขอดูหน่อย
โอเค
อ๋อ นี่มันก็เป็นแบบ เป็นยาง มีปุ่ม นี่ข้างๆหนาประมาณนี้ แต่ว่าด้านเนี้ยเสียงมันจะดัง ดูดิ กดง่ายด้วยด้านเนี้ย เสียงมันดัง ดังกว่าด้านเมื่อกี้ แม่เบียร์ว่านะ อ่ะ น้องเตอร์ลองกดรัวๆให้เพื่อนๆดูดิ อันนี้จับ เดี๋ยวแม่เบียร์จับบ้าง แม่เบียร์ช่วยจับ น้องเตอร์ก็กดรัวเลย บึ้ง เห็นปะ ได้ยินเสียงไหมน้องๆ เสียงอันนี้มันดังกว่า น้องเตอร์ชอบ น้องเตอร์อยากได้ เล่นใหญ่เลย
แล้วก็มาดูด้านนี้
อ่ะ แล้วก็มาอีกด้านหนึ่ง คือมันก็แค่กดไปกดมาสลับด้านเฉยๆน้องๆ แต่มันจะแค่ฝึกสมาธิ ให้เราอยู่นิ่งๆเฉยๆ ฝึกการใช้สมาธิการรู้สีอะไรแบบเนี้ยน่าจะได้เพลินๆ
จะได้เพลินๆ
ใช่ ได้ความเพลิดเพลิน
จะได้เพลินพาเพลินเสร็จแล้วก็ไม่ไปไหน
<laughs>
พาเพลินเสร็จแล้วก็ห่วง Pop it